วิธีติดตั้งนะครับ ระบบ รายรับรายจ่ายนะครับ เก็บรายรับรายจ่ายประจำวันนะครับของเรานะครับ แล้วก็มีรายงานด้วยนะครับ ก็ วิธีการติดตั้งมีดังนี้นะครับ ก็จะได้ไฟล์ ที่เป็นไฟล์ zip นะบีบอัดก็คลิกขวานะครับ กด extract here นะครับ แตกไฟล์ออกมา ก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ ถ้าใครติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์จริงก็ติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์จริงได้เลยนะครับ บนเซิร์ฟเวอร์จำลองก็เปิดเบราว์เซอร์นะครับเพื่อโหลด XAMPP ก็ไปที่ Google นะครับ แล้วก็โหลด XAMPP นะครับ ไปที่ดาวน์โหลด XAMPP นะครับ ก็ให้เราโหลดเวอร์ชัน7.4 นะครับ ถามว่าเวอร์ชันอื่นเล็กใช้ได้ไหม นะครับ แล้วก็ 7.4 เนี่ยนะดีที่สุดแล้ว เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดติดตั้งครับ นิ่งๆไปเรื่อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปไดซีพอมาที่ไดซีแล้วเนี่ยก็ไปที่ XAMPP ครับ ให้เรากด start XAMPP นะครับ ที่ start ที่ XAMPP Control นะครับ ครั้งแรกมันจะเปิดให้เรานะครับ แต่ครั้งต่อไปเราต้องมาเปิดเอง พอกด start แล้วดูตัวเลขด้วยนะครับ ว่าขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็กดให้มันขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ พอมันขึ้นเรียบร้อยครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ htdocs ครับ เสร็จแล้วก็เอาไฟล์นะครับ ที่เราแตกไฟล์มาเซฟเนี่ยมาวางใส่ เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์เซฟครับ แล้วก็มาที่ PHP นะครับ แล้วก็ มาดู ไฟล์ครับว่ามันครบสมบูรณ์ครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็มาแล้วก็ไล่ทุกโฟลเดอร์นะครับดูเรียบร้อย ถ้า Copy มาดีก็น่าจะครบถ้วนนะไม่มีอะไร ต่อมามาที่ inc ครับ inc ครับ inc พอดูแล้วเนี่ยครบไหมอะไรไหมนะครับ ก็ดูทุกโฟลเดอร์นะอย่างที่บอกนะครับ เสร็จแล้วก็มา connect กับฐานข้อมูลครับ มาที่ condb ครับ นี่ครับจะมีไฟล์ connect กับฐานข้อมูลครับ ก็ สมมติว่าเปลี่ยนเป็นคำว่า save ก็เปลี่ยนคำว่า save ก็ได้ครับหรือจะเปลี่ยนคำว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วพอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กด save แล้วก็ปิดไปครับ มันก็จะมีอีกไฟล์นึงครับ ก็คือไฟล์ connectdb นะครับ ก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ ก็เป็น save พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ดูให้เรียบร้อยครับ ให้มาที่ db ครับ ก็จะมีฐานข้อมูลนะครับ ต่อมามาที่ XAMPP ครับมาที่ XAMPP มาที่เบราว์เซอร์ นะครับ ให้เรามาพิมพ์ 127.0.0.1 ครับ จะขึ้น XAMPP Dashboard นะครับ เสร็จแล้วมาที่ php myadmin พอคลิกไปที่ php myadmin แล้วนะครับ เราก็สร้างฐานข้อมูลครับ ชื่อว่า save นี่ครับฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ save ที่เราตั้งตามโค้ดนะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่านำเข้าครับ ให้เราโยนครับ โยนฐานข้อมูลครับเข้ามา ถ้าใครเปิดแล้วมันล้มเหลวใช่ไหมครับ ถ้าเปิดแล้วล้มเหลวเนี่ยให้เราคลิกไปที่ Database เลยครับ แล้วก็ Copy Code มาครับ แล้วก็ให้เราเลือกที่ Database นะ Save ก่อน แล้วก็ไปที่ SQL แล้วกดวางครับ เสร็จแล้วกดไปครับหรือ Go ก็จะเรียบร้อย เสร็จแล้วก็เข้าเบราว์เซอร์ครับ แท็บใหม่ 127.0.0.1/save ครับ ก็จะเสร็จวิธีการติดตั้ง